ผู้หญิงจิตวิทยาคือผู้หญิงจะชอบหาความรู้มากกว่าผู้ชาย ลงทุนซื้อความรู้มากกว่าผู้ชาย ผู้ชายก็เลยกลายว่าไม่ได้เรียน ส่วนคนเมียเนี่ยมาเรียนกับนิกกี้ใช่ป่ะ กลายว่าพอเขามาเรียนเกิดการเห็นต่าง พอเห็นต่างจากเวอร์ชั่นเดิมที่เราเลี้ยงมามันพลาดมันไม่ดีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันเห็นเลยว่ามันมีผลลัพธ์ แล้วนิกกี้ไม่ได้บอกให้เชื่อนิกกี้นะ เขาดูเองเห็นเอง เขาเข้าใจเอง มันมีที่มาที่ไปหมด ทีนี้กลายว่าผู้หญิงเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ผู้ชายยังใช้เวอร์ชั่นการเลี้ยงแบบเก่าแบบเดิมดุตีต่อว่าเอ่อถมถุยลูกหรือเมินลูก ไม่โอลูกอะไรอย่างเงี้ยเวอร์ชันเนี้ยมันพังหมดเลย ทีนี้กลายเป็นว่าคนเมียมีวิธีที่ดีกว่า มีการพูดมีจิตวิทยาที่มากกว่าแล้ว กลายเป็นว่าคนเมียจะ action จังหวะที่จะ action ผัวเข้ามาแทรก ทะเลาะกัน มึง มันทะเลาะกันตอนนั้นแหละ คือกลายว่าเอ่อผู้ชายก็เหมือนแบบเออปล่อยมันร้องไปอะไรเงี้ย ส่วนผู้หญิงก็จะแบบกำลังจะ action บางอย่างกำลังจะทำยังไม่ทันทำเลย สามีเข้ามาแทรกจังหวะนั้นผู้หญิงได้ยินปุ๊บขึ้น ไม่ได้ <laughs> หันไปด่าสามี <laughs> จังหวะนั้นลูกนั่งมองอยู่ร้องไห้อยู่แล้วก็เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันมากขึ้นกว่าเดิม จังหวะนั้นแทนที่แม่จะปล่อยผ่านพ่อ เออกลายเป็นว่าแม่ก็ไปแทรกดันดันพ่อตอนนั้นเลย ซึ่งทำให้ลูกพลาดเลย สมองทองคำแต่ว่าคุณแม่ด้วยความที่เขามาคุยกับนิกกี้ด้วยความที่พอเรียนแล้วเนี่ยจะมี private ฟรีด้วย ดังนั้นพอมาคุยเนี่ยจะเกิดการแก้ไขทันเวลา ทันเวลาหมายความว่าทุกครั้งที่เรียนเสร็จแล้วไปใช้ เฮ้ย ถามกลับมาถาม เวลาที่คุณดู YouTube คุณถามใคร ไม่มีใครให้ถามนะ แต่อันนี้คุยกับนิกกี้โดยตรง เป็นเพื่อนกับนิกกี้ในเฟซในไลน์ ดังนั้นพอคุณมีคนถาม คุณได้เห็นว่า อ๋อ พลาดว่ะ เหมือนกำลังจะใส่สิ่งดีๆ แต่จังหวะก่อนน่าจะใส่คุณไปแทรกตรงเนี้ยด่าสามีเด็กก็จะมี neuron เพิ่มขึ้นมา อ๋อ ทะเลาะกันแบบนี้นะ <laughs> อย่างเงี้ย สมองปีศาจก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหม สมองในทางทองคำ สมองทองคำก็จะมีอยู่ แต่ก็จะมีสมองปีศาจเข้ามาอีกด้วย ซึ่งเราก็ไม่ควรเติมตรงนั้นให้มันขยายตรงนั้นให้มันมากขึ้นใช่ไหมล่ะ ดังนั้นคุณแม่มาคุยก็เลย อ๋อ รีบเปลี่ยน รีบเปลี่ยน แล้วตอนหลังก็เลยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสามีมากขึ้นด้วย เพราะเขารู้วิธีการจัดการสามีเว้ยมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเด็กอย่างเดียว มันคือเรื่องจิตวิทยา จิตวิทยาแปลว่าวิชาของใจ วิชาของความเป็นมนุษย์ วิชาของจิต วิชาวิทยาแปลว่าวิชา ดังนั้นจิตก็คือจิตใจ ความเป็นนิสัย ความเป็นบุคลิกเรา อย่างเงี้ย ดังนั้นเขาจะมีจิตวิทยาในการคุยกับสามีมากขึ้น ผัวได้เมียใหม่ ลูกได้แม่ใหม่ อะไรแบบนี้ ดังนั้นคุณแม่ก็กลายเป็นสมองที่ทองคำมากขึ้น ตัวแม่ได้ ตัวลูกก็ได้แน่นอนคือแม่ต้องเป็นก่อน แต่ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่สมองทองคำหรือยัง ไม่ ไม่ได้ เพราะว่าอะไร พ่อแม่กูก็เลี้ยงมาเวอร์ชันนี้ พ่อแม่กูก็ตี พ่อแม่กูก็ถมถุยกู พ่อแม่กูก็เอ่อด่าซ้ำ บางทีมีปัญหาอะไรมา พ่อแม่ก็กดเราลง กดความรู้สึกเราไว้ พ่อแม่ถูกเสมอ อย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเราก็จะถูกเลี้ยงดูมาด้วยเวอร์ชันที่ว่าสมองเราไม่ไม่มีความยืดหยุ่น คิดว่าลูกจะได้สมองทองคำไหม ลูกก็จะได้สมองไม้แบบเดียวกันกับแม่หรือเปล่าล่ะ ลูกได้พ่อใหม่ เฮ้อคุณแอปเปิลก็เรียนนะ ลูกได้พ่อใหม่ เมียได้ผัวใหม่ด้วย <laughs> แล้วเวลาที่เราแบบ เวลาที่เราเป็นเวอร์ชั่นที่เราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเราดีขึ้นอะแล้วเวลาที่เราแสดงความรักกันอย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเกิดอะไรขึ้นบนเตียง